ลงคลิปยาวแต่ได้คลิปสั้นมาเป็นสิบสิบช็อต แล้วจะมีวิธีการปิดไม่ให้มีคลิปสั้นมาอยู่ในวิดีโอหน้าฟีดของเราได้ยังไง เพราะเราต้องการที่อยากจะลงแค่คลิปยาว ไม่อยากจะลงคลิปสั้นนะคะ เพราะมีพี่ๆหลาย ๆ คนโดนตัดออกมาเป็นช็อตๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ที่พลาดไม่ได้อย่าลืมส่งต่อข่าวสารดีๆด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
พอหลังจากทุกคนนะคะ เลือกคลิปวิดีโอน้องหวานจะแนะนำว่าอันนี้เป็นคลิปยาวนะคะ เราไม่อยากตัดเป็นคลิปสั้นนะคะ ก็คือว่าในส่วนของคลิปยาวเนี่ยเขาจะตัดเป็นช็อตคลิปสั้นให้กับเราใช่ไหมคะ ให้ทุกคนเพิ่มหัวข้อตรงนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นใส่ข้อมูลให้เสร็จนะคะ พอใส่ข้อมูลที่เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่า อ่าสร้าง playlist จากคลิปวิดีโอของคุณ ให้ทุกคนนะคะ จิ้มเข้าไปตรงนี้นะคะหนึ่งครั้งแบบช้าๆนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ทุกคนจะเห็นคำว่าสร้าง playlist จากคลิปวิดีโอของคุณ หมายถึงว่าคลิปยาวของเรานั้นจะตัดเป็นคลิปสั้นอัตโนมัติ หากเรากดเปิดตรงนี้เห็นไหมคะ นี่นะคะ แต่ถ้าเรากดปิดนะคะ จะปิดตรงไหน จิ้มเข้าไปที่เครื่องหมายสีฟ้าหนึ่งครั้งนะคะอ่าถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าปิดแล้วนะคะ แล้วพอปิดแล้วทุกคน ก็อย่าลืมนะคะ กดบันทึก save คลิปวิดี save ในส่วนของตรงนี้เอาเก็บไว้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่